แรงแมงมันกินกินราก เห็นไหม บริเวณตรงนี้ วาวหมดเลยแล้วมาดูเขาจะปั่นยังไง เป็นการปั่นซ่อมนะซ่อมข้าว อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวให้ดูการซ่อมข้าวที่มันไม่งอกนะมันไม่งอก อาจจะด้วยสาเหตุอะไรเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ที่อื่นเป็นไหมนะครับแต่ว่า แถวนี้เจอหลายแปลงนะครับ มันจะเป็นเหมือน หัวโล้นอ่ะ แบบนี้มันโดนแมงเจาะไหม ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ค่อยทราบนะครับ ใครรู้ก็แนะนำหน่อยครับ นี่เห็นไหม มันไม่มีต้นข้าวนะ มันไม่มีต้นข้าว เขาบอกว่าตอนตอนหว่าน มันก็ดินชุ่มดีนะ
มัน ไม่เคยว่าไอ้นั่น
มันโดนแมงบ่
โดน
เหรอ
โดนแมง แล้วเวียเรียงเรียงแบบเรียงครั้งแล้วฝนมันไม่ได้เหยียบเลย
มันแรง พอมันแรงแมงมันกินกินราก เห็นไหม บริเวณตรงนี้ วาวหมดเลยแล้วมาดูเขาจะปั่นยังไง เป็นการปั่นซ่อมนะซ่อมข้าว เราจะไม่หว่านใหม่ทั้งแปลงนะครับจะใช้วิธีซ่อมเอา ถ้า โดนฝนมันมันก็น่าจะขึ้นนะ บอกว่าตั้งแต่หว่านแปลงเนี้ยหว่านแล้วมันไม่โดนฝนเลยนะครับ เดี๋ยวมารอชมผลงานนะครับว่ามันจะ งอกหรือไม่งอก หลังจากที่เรา หว่านใหม่นะครับหว่านใหม่ ที่จริงน่าจะลองแบบไถดูนะ ไม่แน่ผมว่ามัน ความชื้นอาจจะน้อยนะ พอมันแล้งทีนี้มันไม่งอก น่าจะลองไถคราดดู รอบแรกก็ปั่นนะปั่น อันนี้มาซ่อมเราก็ปั่นอีกรอบหนึ่งนะ เหลือแต่งานซ่อมนะครับช่วงนี้ ซ่อมข้าวหรือว่าแซมข้าวนะแล้วแล้วแต่ เราจะเรียก แต่เราไม่ทำพอมันมีน้ำทีนี้เราก็ต้องมาปักดำใหม่นะครับ มันทำให้เสียเวลา สู้เราหว่านซ้ำไปอย่างเงี้ยมันจะ ประหยัดเวลากว่า ไม่รู้ไอ้ข้าวที่มันงอกแล้วมันจะตายไหมถ้าเราโดนโดนเราสับแบบนี้ ที่จริงจะให้ดีผมว่า ให้หว่านหนาเอาเลยนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การงอกมัน มันก็น้อยนะครับ ยิ่งถ้าเจอแรงนี้ยิ่ง เสี่ยงที่มันจะไม่งอกนะเสี่ยงที่มันไม่งอก แบบนี้แหละครับชาวนา ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับพึ่งฟ้าพึ่งฝนอย่างเดียวแหละ พอฝนไม่ตกก็ปัญหาตามมานะ ผมว่ามันเกิดจากแมง เขาเรียกอะไรนะแมงกะชอน แมงกะชอนมันกินนะ แต่ข้าวมันก็งอกมานะครับครั้งแรก งอกแล้วมันก็ เฉาตายแห้งตาย เสียตังค์สองรอบนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าเรามาอยู่ ปักดำใหม่แซมใหม่ อันนี้อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหม จังหวัดอื่นเป็นไหม หรือว่าใครมีวิธีแก้ไขก็แนะนำมาได้นะครับ เพราะว่า มันก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เสียเวลาเสีย ตังค์ด้วย นี่ครับ ปั่นกลบไปเลยอ่ะ เสียดายข้าวตรงที่มันงอกแล้วอ่ะ ถอยแทงเอานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปั่นหมดทั้งทั้งแปลง แต่สังเกตได้ว่าแปลงไหนที่เขาไถคราดนะผมว่ามัน มันงอกดี ไม่รู้เกี่ยวกันไหมนะ แปลงที่เขาไถคราดข้าวมันจะเสมอดีมาก ซ่อมเยอะนะดูตรงนู้นก็ซ่อมนะเห็น เห็นแหวงแหวงไหม แหวงแหวงนั่นคือเขา ซ่อมข้าวนะวานใหม่ อ่ะประมาณนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ชาวนาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามต่อคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ